สวัสดีครับอยู่กับทีมงานอัศวินแม็คโครนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ หน้างานเปิดบ่อใหม่ครับ แต่ผมขอนับก่อนนะวันนี้วันที่เท่าไหร่24 24 25 26 27 28 29 30 1 2วันนี้การทำงานเป็นวันที่10นะครับผม วันที่10ก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ดูดินข้างหน้านะครับแทรกเตอร์ดันดินนะครับ ดูครับผม นี่คือกำลังดินตรงนี้มันขาดนะเพราะว่า ตรงนี้มันเว้าไปเยอะนะครับ ก็เลยเอาดินมาเสริมนะครับ วันที่10นะครับ เป็นบ่อหมดแล้วนะครับ ผมดูนะครับ ดูทรงนะครับ ดูทรงนะครับ เป็นบ่อหมดแล้วนะครับ วันที่10นี่ FC ตัวน้อยนะครับ ตามมาด้วยนะครับผม เขาชื่อเด็กชายบอลนะครับ ขอตามมาด้วยตั้งแต่ตื่นมาช่วยแม่ทำงานครับเก็บมะขามเทศนะครับ ตั้งแต่ตี 2นะครับผม มาถึงบ้านผมตอนไหนไม่รู้ครับผมยังนอนอยู่เลยครับ น้องตามมาด้วยก็เลยเอามาด้วยครับ มาถึงบ้านผมผมตื่นมาเช้าผมตื่น7 โมง พอผมตอบแชทไปผม น้องบอกว่าพี่ผมอยู่หน้าบ้านพี่แล้วนะโอ้โหจบเลย เราเพิ่งจะไปล้างหน้าแปรงฟัน นี่ครับดูครับดู ทีมงานเราดันดินนะครับเดี๋ยวดูแทรกเตอร์ก่อนครับคลิปนี้ เรามาดูแทรกเตอร์ก่อนครับเราค่อยไปดูแมคโครนะครับแมคโครขุดสะดือกลางอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาดู การทำงานของทีมงานอัศวินแมคโครนะครับว่าทำไปได้ถึงไหนแล้วนะครับ ทำงานวันที่10นะครับผม โหดูครับ อันนี้คือรุ่น5ทั้งสองคันเลยนะ เพราะว่า รุ่น6เกียร์ท็อกอะครับ ไอ ตัวยูของไอกระบอกอะมันผุนะครับมันหัก ก็เลยเอาไปซ่อมอยู่นะครับ ไม่มีคนใส่ไม่มีคนเชื่อมนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอามาลงนะครับ เลยเอารุ่น5มาลงก่อน ทีมงานเรารถเยอะนะครับผม ใครสนใจลอง จะทำที่นะครับทำบ่อเปิดบ่อใหม่ก็ลองโทรมาศึกษาได้นะครับ ดูครับเดี๋ยวดู รุ่น5ดันดินกองนี้ครับผม ว่าพ่อจะเอามาหมดเลยหรือเปล่า โอ้โหเป็นไงครับผม เอามาหมดเลยครับผม ไม่กินเวลานะไม่เอามาทีละหน่อยนะครับผม ดูครับดูทีมงานเรานะครับผม นี่คือตรงนี้มันสูงนะครับเลยกดดินลงนะครับ นี่ท่อเงียบท่อเงียบครับอันนี้ท่อเงียบ ตามติดเป็นนกกระยางเลยผม เอาแบบไปดูแบบไปเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปสลับดูคันนี้บ้างครับผม นี่ท่อดังครับ ดูครับสองคันครับ ตรงนี้มุมมันขาดนะผมก็เลยเอา ดินไปใส่มุมหน่อย ที่เก็บของคอเท่เนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมขอนับตังค์ดูก่อนครับผม สักครู่ครับผม มาชมกันต่อครับ มาชมกันต่อครับทีมงานอัศวินแมคโครนะครับขุดสะดือกลางนะครับวันนี้วันที่10เราจะทำเป็นบ่อๆไปนะครับผมเหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับ ดันดินอย่างมันนะครับผม รุ่น5ทั้ง2คันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจของทีมงานเรานะครับผม ทางนี้ถ่ายไม่ย้อนแสงนะครับผม วันนี้รุ่น5ทั้ง2คันครับผม อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูแมคโครขุดหลุมสะดือกลางกันครับผม เสร็จยังเอ่ยขุดสะดือกลางเสร็จยังครับผม มานี่ก็จะ6 นาทีครับมาดูแมคโคร ขุดสะดือกลาง อันนี้คือเขาโรยเส้นผิดนะครับ ทีมงานเรามาแก้ให้นะครับ ว่าหลุมมันไม่อยู่ตรงกลางครับ โหมันเละอะครับผม มาดูครับกลมไม่กลมครับ กลมหรือเปล่ามาดูกันครับผม นี่คือสะดือ ลื่นครับผมลื่น นี่คือเก็บงานแล้วครับผม ก็กลมอยู่ครับดูครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ดูครับรถแทรกเตอร์แมคโครทำงานตอนนี้ทำงานอยู่ใกล้กันเลยครับผม เมื่อเช้าฝนตกมานะครับผม ตกมาหน่อยนึงนะครับแล้วที่เห็นที่ชัยอยู่นี้คือเอาน้ำลงมานะครับ เพราะว่าแทรกเตอร์ดันไม่ไปแล้วนะครับ คือยิ่งแห้งยิ่งแข็งนะครับดินที่นี่ครับราชบุรีนะครับ ดูแทรกเตอร์แมคโครคู่กันครับ ถอยหลังมาครับผม นี่อยู่ข้างหลังครับเราเลยไม่ค่อยได้ยินเสียงแทรกเตอร์นะครับ น้ำมันเยอะเลยมองเส้นไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ใครสนใจครับทำบ่อนะขุดสะดือกลางนะครับติดต่อได้นะครับ ลองสวนนะครับขุดโคกหนองนานะครับ ยินดีให้บริการนะครับผม เก็บงานนะครับเก็บงานนะครับเก็บมุมนะครับ ครับคลิปนี้จะ10 นาทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานนะว่า10 วันเราได้งานอะไรกันบ้างนะครับ10 วันงานเราไปถึงไหนแล้ว นี่พ่อพี่บอลนะครับ